อธิบาย threshold ให้คนฟังหน่อย เพราะว่ามักจะมีคอมเมนต์ว่าพูดรายการไม่รู้เรื่อง
<laughs>
อธิบาย threshold หน่อย threshold คือความเหนื่อยประมาณไหน
Threshold Threshold ความเหนื่อยประมาณไหนก็ถ้า
ห้า เค สิบ เค
สิบ เคประมาณห้า
ใช่ไหม
สิบ เค ห้า ห้า เค สิบ เค ใช่ครับ
ห้า เค สิบ เค
ถ้าถ้าเหมือนเราเราเล่นเกมอย่างเงี้ยครับเราบอกว่าโอ้โห easy เราสามารถเดินคุยกัน jog สบายสบาย
อ่า
threshold มันก็คือขึ้นมาอีกสัก step สอง step ขึ้น
สอง step
ก็ยังพูดได้เป็นคำๆแต่ว่าไม่ได้เป็นประโยคเล่านิทานอย่างเงี้ยครับ
เอ่อเร็วกว่ามาราธอน pace
ใช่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 ใกล้เคียงใกล้เคียงก็อาจจะบวกลบมาราธอน
อ่า
pace อะไรเงี้ยครับ
อ่า
มันก็จะมีสมมุติว่ามาราธอน pace อยู่นี่ threshold อาจจะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับนิดนึง
อ่าฮะ อ่า
higher than M pace อะไรเงี้ยครับสูงกว่ามา M pace
ก็เหนื่อยเหนื่อยแต่เหนื่อยแต่คุมได้
แต่แต่ได้ใช่คำนี้เลยครับเหนื่อยแต่คุ้ม
เหนื่อยชิบหายแต่ยังคุมได้ต่อเนื่องถูกป่ะ
<laughs> ใช่ใช่นี่ก็
อ่า
ถ้าในหนังสือของเพียสเนี่ยเขาก็จะให้วิ่ง สิบ เค ครับ สิบ เค pace ใช่ใช่ใช่อันนี้คือ
อ่าสิบ เค
Arabic แบบที่เหนื่อยเป็น threshold
จริงๆจริงๆเวลาไอ้หนังสือพวกนี้มันจะมันจะมาจะมีคำว่าให้วิ่ง ห้า เค pace
ใช่ใช่ใช่ ห้า เค pace interval
interval ก็เอาสาม เค pace มาวิ่ง
ใช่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 เราก็ต้องหาหา
อ่ะ
pace
หา pace
ของเราใช่ใช่
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็ half marathon pace มาวิ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ครับแล้วก็พอเราเริ่มพัฒนาแล้วเราก็ไปหางานแข่งครับสิบโลอะไรเงี้ย
เพื่อ test ด้วยเนาะ test
แล้วมันก็ ใช่มันก็เหมือนไป test ครับ
อืม
ถ้าอย่างอย่างแบบส่วนใหญ่เขาก็จะไป test กันใช่ไหมครับแล้วก็หรือเจาะอะไรอะไรนะแลค
แลคติก
lactate ใช่ไหมครับแต่ว่า
แลคเตเราไม่เจาะ
ไม่ก็ก็มีแต่ว่าไม่ได้เจาะครับส่วนมากก็ไปนั่นแหละไปหางาน สิบ เค ลงหรือไป test วิ่งเองดีกว่าวิ่งใน track หรือว่าจะวิ่งในงาน สิบ เค แล้วดูผลงานแล้วว่าเออมันเป็นยังไงแสดงว่าช่วงนี้เราเราเข้าเราดีขึ้นนะอะไรเงี้ยครับเราก็ขยับ
อืม พี่ชอบ test test สามพันห้าพัน
อ่ามันนะ
มันมันมันสนุกกับมันสั้นดีแต่มันมันก็จะได้ค่านู้นนี่มาช่วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
เมื่อกี้เพิ่งทำคลิปไปว่าเกี่ยวกับเรื่อง test สามพันห้าพัน
โหสนุกมากครับห้าพันเนี่ย
เราได้ใช้อะไรกับตรงนี้ไหมเผื่อแบบเพิ่มเติมสมมติว่าใครจะ test สามพันหรือ test ห้าพันนะเอาไปใช้ยังไงอ่ะสมมติ test สามพันก็ได้หรือห้าพันก็ได้
test สามพัน ไม่เคย
เท่าที่เราเคยใช้
ตัวเองไม่เคย test สามพันเลยเคยแต่ test แต่ test แต่ สิบ เค
อ่ะ test สิบ เค เอาไปใช้ในมาราธอนยังไงเออ
ก็ก็ดูนั่นแหละครับดูว่าเราอยู่ถ้ามันก็มีตาราง V dot หรือตาราง วี ซีอาร์
อ่า
ใช่ไหมครับว่าตอนนี้เรา สิบ เค เราวิ่งหรือว่า สี่สิบห้านาทีเราวิ่งได้กี่นาทีกี่เมตร
อ่า
กี่กิโลอะไรครับเราก็ไปเทียบตารางว่าเออตอนนี้ pace เราต้องใช้ pace ไหนซ้อมนะสำหรับที่จะซ้อมเอ่อไปเพื่อ M pace อะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะพอยกตัวอย่างได้ไหมมันจะบวกลบกี่นาทีหรือต้องหรือต้อง
บวกลบกี่นาที
หรือบวกกี่วิสมมติว่า
ครับ
สิบ เค เราวิ่งได้ pace อ่า pace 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 หกแล้วกัน
อ่า pace หกครับ
easy เราจะวิ่ง pace อะไรเอาคร่าวๆก็ได้
easy ใช่ไหมครับมันก็ต้องต่ำกว่า pace หกก็อาจจะหกสามศูนย์หกสี่ศูนย์อะไรเงี้ยครับ
ใช่ หรือเจ็ดก็ได้
หรือเจ็ดก็ได้
อ่า
ครับเพราะว่ามันอยู่ประมาณสามสิบวิถึงหนึ่งนาที
อ่าโอเค
จากจาก สิบ เค pace นะครับ
ให้ feeling เอาด้วย
ใช่ใช้ feeling เอาใช่ใช่ใช่
แล้ว long run ล่ะ
long run เนี่ยมันก็ควรจะ สูงกว่า easy pace แต่ว่าไม่ถึงกับ เท็น เค pace
อ่า
อ่าแต่เมื่อกี้บอกว่าถ้า easy pace เจ็ด ก็ long run ก็หก หกสามศูนย์อะไรเงี้ย
หกครึ่งอ่า
ครึ่ง ใช่ใช่ครับ ครึ่ง
ทีนี้ tempo ล่ะ
Tempo เนี่ย
tempo สำหรับ สิบ เค
Tempo สำหรับ Tempo จริงๆเนี่ย จริงๆ แทบจะใกล้กับ สิบ เค เลย
อืม
ก็คือ หกศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์
ครับหกศูนย์ศูนย์ ครับ
interval ล่ะ สิบ เค มี interval ไหม
Interval ต้องต้องสูงกว่า แต่ว่า Interval ถ้า สิบ เค แต่ต้องทำ Interval บ้างครับ
บาง
บ้างครับบ้างก็
อืม
แต่ว่าไม่อาจจะไม่เท่ากับแน่นอนมาราธอนมันมันไม่ได้ใช้ วี โอ ทู max เท่าไหร่แล้ว เราก็อาจจะต้องไม่ต้องทำมาก
อ่า
ไปทำช่วงท้ายๆครับ ช่วงที่เรา peak แล้วใกล้แข่งแล้ว
อ่าโอเคทำช่วงท้ายๆช่วงแรกก็เก็บ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
base เป็นหลัก
เก็บ base ครับ เก็บ base
mileage ของปั๊บสำหรับมาราธอนประมาณเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวพอคนได้ยินอาจจะนึกว่าวิ่งร้อยโลด้วย <laughs> ก็อยู่ประมาณสัก
<laughs>
ถ้าถ้าช่วงช่วงแบบใกล้จะ on season นี่ก็ร้อยหกสิบถึงร้อยแปดสิบต่อสัปดาห์ต่อ
ต่อ week
week ครับหนึ่งร้อยก็
คือเท่ากับเดือนหนึ่งของพี่อ่ะ
<laughs> ร้อยไมล์ประมาณร้อยไมล์โดยเฉลี่ยต่อ
<laughs>
week แต่ว่าก็จะอยู่ขึ้นลงขึ้นลง
อ๋อ
week ไหนเรารู้สึกว่าเรา recovery ไม่ทันก็ก็ drop ลงมา week ไหนเราเอ้ยเราเริ่ม peak ก็เพิ่มขึ้นไปอะไรเงี้ย
ไอ้พวกนี้มันต้องยึดฐานของร่างกายแต่ละคนเนาะ
ใช่ใช่
ถูกไหม
บางคนบอกเฮ้ยทำไมปั๊บ off season วิ่ง week ละร้อยยี่สิบก็ก็เรา
เราได้
เราได้
เออ
<laughs> มันมันไม่เหมือนกันครับ อย่าไปทำตามแล้วแต่คน
อ่าอ่าสำคัญมาก
ใช่ใช่หยุดดูตัวเองใช่ใช่
โอเคฝากทิ้งท้ายเป้าหมายของตัวเองในการวิ่งอ่า
ครับ เป้าหมาย ก็
sub สามอยู่แล้วล่ะพี่
อ่า
sub สามมันต้องมันมันต้อง
มันได้มันก็
keep ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
keep ไปเรื่อยๆ ใช่ครับจริง
อ่า
ๆ รู้สึกว่ามันมีมันมีตัวเลขหนึ่งที่ที่อยากไปถึงก็คือ มันเป็นเวลาของพี่เจนนะครับ
เจนวง
ใช่ใช่อยากใกล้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 ๆเวลาเขาใช่รู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนทำงานประจำใช่ไหมครับ
เจนวงวรโชติ
ถ้าเราสามารถเวลาโหใกล้พี่เจนได้
สองเท่าไหร่สองสาม
สองสี่หรือสองสามกว่าๆอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือจริงๆต่ำกว่าสองสี่ห้าก็รู้สึกว่าโหมันสุดยอดแล้วอะใช่ใช่ถ้าคนมาทำงานประจำอะเพราะเราก็ไม่ได้เป็นนักกีฬาแบบจริงจังขนาดนั้น
ว้าวมากแล้วเนาะ อ่า อืมก็เชียร์นะครับแล้วก็เราคงเจอกันเป็นเรื่อยๆเนาะไอ้งานโนมีซูนที่จะเกิดขึ้นก็จะ
ครับ ใช่ใช่เดี๋ยวมีอีกครับ
มีอีก
มีอีกน่าจะ มีนาครับ มีนาปีหน้า
พี่พี่ก็ทาบทามให้ก่อนฝากกล้อง
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้จะจะพยายามตามถ้ามีใครเจ๋งๆเนี่ยมีแล้วครับ
<laughs>
เจ๋งๆมาแน่นอนเดี๋ยวตามสักรอบหนึ่ง
อ่า พวกพวก elite ฝรั่งอะไรเงี้ย
ใช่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 ครับที่ฝรั่ง
การวิ่งใน track เนี่ยมันอย่างพี่ไปวันนั้นพี่รู้สึกเลยว่าเออแบบการวิ่งเร็วบ้างเนี่ยสำหรับสำหรับคนที่แบบวิ่งสุขภาพเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้ชีวิตมันตื่นเต้น
ใช่ครับ
นะมันทำให้แบบมีเป้าหมายอะไรใหม่ๆนะ
ใช่ใช่ ฝรั่งเนี่ยเขาชอบจะทำ ห้าเค ตอนช่วง summer ช่วงปิดเทอมกันนะครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ถ้า Summer Speed ก็ไปทำ ห้าเค กันวิ่งใน track หรือวิ่ง parkrun เร็วๆ ห้าเค เพื่อไปเพื่อไปสร้าง
เบส
base สำหรับไป เอ็ม เอ มาราธอนต่อ
อ่าเพราะ
ใช่
ห้าเค ที่ดีย่อมคือ
มี
คือมี สิบ เค ที่ดีต่อ มี half ที่ดีต่อ
ใช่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 
มันต้องเริ่มที่
มันก็จะ
ห้าเค นี่แหละ
ใช่ครับบางวันวันแรกเราวิ่งห้าโลเรา pace ห้าสามศูนย์ใช่ไหมครับ
อืม
ไออีกสองปีเราอาจจะวิ่งห้าสามศูนย์ในมาราธอนก็ได้ใช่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 เพราะปั๊บก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนครับ
มาราธอนเออโอเค เป็น อ่า โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามาทำงานใช่ไหม
ใช่ไปทำงานครับ
ถ้าตอนนี้ทำงานอะไรพอบอกได้ไหม
อยู่เนี่ยครับปตท
อ๋อ
อยู่ โอ อาร์ อยู่ โอ อาร์
โอเค ใกล้ที่ทำงานเลย
ครับ
ก็เอารถจอดนี่อะดิ
ใกล้ทำงาน ใช่รถจอดเนี่ยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วไปทำงานแหละ
อันนี้มันใกล้ทำงานแล้วเนี่ย เข้ายัง
เข้าใช่ครับก็แต่เข้าปตทเข้าเป็น Flexi Time ก็
อ๋อ โอเค
ก็เข้าได้ถึงสิบโมงแล้วเราเดี๋ยวไปละมีประชุม
ทำทำทำเกี่ยวทำเกี่ยวกับอะไรพอบอกได้
เป็นวิศวกรครับ
อ๋อ โอเค เพราะฉะนั้นวิธีคิดในการออกแบบตารางซ้อมเราก็วิศวกรมาใช้
ใช่ใช่ก็มันมันก็ช่วยในการวางเป็นให้มันเป็นระบบครับเรียนวิศวะมา
อ่า โอเควันนี้
มีหนังสือฝากเล่มหนึ่ง
อ่ะ
ชื่อตอนนี้กำลังเริ่มอ่านจริงๆซื้อมานานมากแล้วครับมันเป็นซีรีส์ชื่อ
อ่า
Science of Running หน้าปกมันจะเป็นคล้ายๆรูปพี่เคยอ่านใช่ไหมครับดีดีเล่มนี้ดีมากเลย
อ๋อพี่พี่อ่านอยู่ พี่อ่านอยู่ พี่ก็เอาคอนเทนต์จากในนั้นมาเขียนใน
เอาล่ะแล้วมันจะจริงๆมันมีหลายๆหลายๆหลายๆเล่มเลยมี
Science
Science of
Science of Strength Strength of
Strength Science of Stretching หรืออะไรเงี้ยครับ
อ่า Stretching พี่มีทุกเล่ม
ใช่เพราะมีทุกเล่ม
แต่แต่แต่
เพิ่งเริ่มอ่านเล่มแรก <laughs> ใช่ใช่ใช่บางทีเบื่อๆก็ไปอ่านอย่างอื่นแทน
แต่แต่ว่ายังอ่านไม่จบ มี มีไอ้พวกนี้ด้วย มีมีอะไรนะพิลาทิส
อ่าใช่ใช่มี Science of Pilates ใช่ครับ Science of โยคะก็มีครับมันมีอยู่สี่ห้าเล่มเนี่ย
อ่า Science of Pilates ไปดูได้
แล้วตอนนี้ใช่
ในเอ่อคิโนะ
ชิโนะมีครับชิโนะ
อ่าคิโนะมี ก็ใครอยากเรียนก็เนี่ยเรามาเรียนจากหนังสือนี่แหละ
ชิโนะมีแน่นอน ใช่ครับอ่านแล้วก็ จริงๆแล้ว ภาษาอังกฤษมันอาจมันก็ไม่ยากครับมันก็คำนั้นก็เปิดดิศัพท์ทั่วๆไป
ศัพท์ ศัพท์ศัพท์นักวิ่งพอรู้
แต่เราวิ่งพอรู้อยู่แล้วใช่ครับเพราะเราอ่านเราก็ได้ยินเวลาโค้ชหรือว่าใครๆพูดหรือในช่องพี่หนุ่มก็มีบอกอยู่แล้วคำพวกนี้มันมีอยู่แล้ว
อ่า โอเค
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากแล้วเจอกันอีกทีโนมิซุนมีนา
ขอบคุณมากครับ มีนาครับเจอกันแน่นอน
โอเค
สวัสดีครับ
เจอกันสวัสดีครับ